เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One piece, one piece.
ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆที่อยากพูดถึงเรื่องที่ผมเองก็คาดไม่ถึงมาก่อนเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าต้องขอบคุณคนดูช่องเรามากๆนะครับที่ยิงคำถามมาเราก็เลยย้อนกลับไปทวนดูปรากฏว่าจริงว่ะ แม่เจ้ามันมีอะไรบัดซบแบบนี้ในอนิเมะอีกแล้วจริงๆด้วย พวกเราอาจจะเคยเห็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆ One Piece เข้าใจผิดบ่อยๆในอนิเมะนะครับที่ผู้กำกับกับคนเขียนบทมั่วขึ้นมาเองทั้งที่อะไรแบบนั้นมันไม่มีในเนื้อเรื่องหลักของอาจารย์โอดะหรือก็คือเจ้าของการ์ตูนเขาไม่ได้เล่าแต่ทีมอนิเมะแม่งใส่มาเองไม่ว่าจะเป็นโซโลฟันลูฟี่เป็นแผลในตำยานเลยนะฮะหรือว่าแชงแขนงอกออกมาเป็น2แขนรอสู้กับลูฟี่และอื่นๆอีกมากมายซึ่งตอนที่มั่วเนื้อเรื่องขึ้นมาเองเหล่านั้นนะครับทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า มันก็เป็นธุรกิจนั่นแหละนะมันคือการยืดเนื้อเรื่องให้นานๆของโตเอแอนิเมชันนะครับเพราะว่าเนื้อหาในอนิเมะเนี่ยมันจะได้ไล่ตามมังงะไม่ทันนะครับไม่งั้นถ้ามันชนกับมังงะต้นฉบับเนี่ยมันก็จะเอาเนื้อหามาเล่าได้ยากนะครับอีกทั้งการยืดเนี่ยยังได้กินค่าสปอนเซอร์ฟูจิทีวีอิ่มๆตราบนานเท่านานแต่เรื่องที่กำลังจะพูดเนี่ยก็ทำผมปวดหัวเหมือนกันพอย้อนไปดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของแชงค์และบาโทโลเมโอนะครับก็อนิเมะแม่งทำมาแบบนั้นก็คือในอนิเมะตอนที่751นะครับอันนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่าถ้าในเนื้อเรื่องหลักจริงๆที่ออกมาจากคนเขียนเนี่ยมันจะอยู่ในวันพีซเล่มที่80นะครับตอนที่800ถึง802จะเป็นช่วงที่จบภาคเดสโรซานะครับแล้วก็จะไปต่อเกาะโซซึ่งบาโทโลเมโอกับกลุ่มโจรสลัดบาโทคลับเนี่ยก็ไปส่งพวกลูฟี่ถึงเกาะโซนะครับเพราะว่ากลุ่มหมวกฟางเราแยกทางล่วงหน้าพาเรือซันนี่ไปรอที่เกาะโซก่อนแล้วตอนกลางภาคเดสโรซาเนาะพอจบศึกนั้นแล้วพวกลูฟี่โซโลอุซปโรบินแฟรงกี้ลอและก็ซามูไรเนี่ยก็เลยอาศัยเรือของบาโทโลเมโอนะครับเดินทางไปเกาะโซ โดยในตอนเนี่ยก็จะได้เห็นการเดินเรือแบบพิสดารของพวกบาโทโลเมโอในโลกใหม่ว่าเอะอะมันก็โทรถามยายที่อยู่บ้านนอกนะครับแล้วก็เป็นยายใครก็ไม่รู้แถมยังเชื่อฟังคำสั่งคุณยายจ๋าจัดๆอย่างเช่นหัวโนเอาน้ำตาลโปะสิเรือรั่วก็เอาหมากฝรั่งอุดแล้วก็หาวิธีแกะหมากฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นการเล่นมุกต่างๆนะครับซึ่งมีแค่ไม่กี่หน้าด้วยในตอนนั้นแต่ว่าเป็นตอนที่สนุกดีอีกตอนหนึ่งเลยนะครับแต่ในอนิเมะนี่ไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับ ในอนิเมะตอนที่751นะครับทีมโตเอแอนิเมชันได้พยายามหาไม้เด็ดในการแดกค่าสปอนเซอร์ของฟูจิทีวีฟรีๆไปอีกหนึ่งตอนเราจะทำยังไงกันดีนะและในที่สุดก็ปิ๊งไอเดียด้วยกันก็เล่าย้อนแม่งให้หมดตั้งแต่ตอนแรกไปเลยสิ โดยผ่านคำบอกเล่าของบาโทโลมิโอนั่นแน่ใส่ลูกเล่นชิบหายแล้วซึ่งก็นั่นแหละครับแม่งเล่าย้อนตั้งแต่ลูฟี่โดนแชงกัดแขนเอ้ย <laughs> ลูฟี่ถูกแชงช่วยแล้วก็โดนแชงโดนแชงโดน ลูฟี่ถูกแชงช่วยแล้วแชงก็โดนกัดแขนลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยลูฟี่เป็นไงมาไงสมัยเด็กจนมาได้หมวกฟางของแชงไล่ไปจนถึงลูฟี่ตั้งกลุ่มโจรสลัดโดยการชวนโซโลมาเป็นพวกนะครับจัดการมอร์แกนในเชลทาวแยกย้ายกับโคบี้รู้เรื่องโคบี้ด้วยแล้วก็กลัวคนดูจะหาว่าเล่นง่ายก็เล่าสลับสลับภาคไปสิ เล่าย้อนภาคอาลองไปช่วยนามิเรื่องราวบนหมู่บ้านโคโกยาชิเป็นยังไงรู้ยันซอกหลืบหูดากตัวละครแล้วก็เล่าถึงตอนเจออุซปตอนสู้กับกลุ่มคุโระไปยันได้เรือแมรี่มายังไงแล้วก็ไปภัตตาคารบาลาติเย่มีเรื่องราวของซันจิแล้วก็จากกันอย่างซึ้งนะครับไปเกาะดรัมเจอด็อกเตอร์คุเรฮะได้ชอปเปอร์เป็นพวกเล่าย้อนไปยัน NES Lobby ยันทิลเลอร์บาร์กนู่นเจอบลูคแม่เจ้าแดกอิ่มๆหนึ่งตอนแถมถ้ามึงจะขี้เกียจวาดใหม่จนต้องใช้ลายเส้นแบบนี้เนี่ย มึงไม่แคปเอาจากตอนเก่าๆมาใส่ไปเลยวะ แล้วบรรลัยตั้งแต่เริ่มเล่าแล้วครับเพราะว่า เนื้อหาในอนิเมะตอนนั้นมันจะเล่าย้อนสลับกับ react ของพวกกลุ่มบาโทโลเมโอแล้วตอนที่มันเล่าย้อนเรื่องลูฟี่ตอนเด็กนะครับอนิเมะแม่งทำเพิ่มไปแบบว่าให้บาโทเนี่ยเล่าเรื่องของลูฟี่กับแชงค์นะครับแล้วลูกน้องก็บอกว้าวสุดยอดสมกับเป็นรุ่นพี่ลูฟี่เลยได้เจอกับแชงค์ผมแดงตั้งแต่เด็กๆเลยโอ้อีชิบหาย อะไรที่คนเขียนเขาไม่ได้เล่าก็อย่าเพิ่งแสลนใส่ไปเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไปขัดกันเองอีกอะแหละเพราะเราจะเห็นในมังงะตอนที่ 1126 นะครับว่า บาโทโลเมโอเนี่ยมันไม่รู้หรอกเรื่องแชงค์ช่วยชีวิตลูฟี่ตอนเด็กๆเนี่ยถ้ามันรู้มันไม่ไปเผาธงเขาตั้งแต่แรกหรอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในอนิเมะเนี่ยแม่งทำเหมือนกับว่าลูฟี่กับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันมานั่งเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังทีละฉากทีละฉากแล้วบาโทโลเมโอก็รู้แล้วก็เอาไปเล่าให้ลูกน้องฟังโอ้โห ในเนื้อเรื่องมึงก็เห็นอยู่ว่าแค่ออกเรือมึงก็เจอพายุลูกเห็บแล้วใครมันจะไปใจเย็นแบบมา บาโทมานี่สิฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟัง ตอนเด็กๆนะฉันเจอกับแชงค์และฉันก็เอามีดทิ่มตาตัวเองเพื่อโชว์ความกล้าในการออกทะเลจนได้แผลเป็นมาเนี่ย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งโจรภูเขามันเอาหำมาลูบหน้าแชงและยาซบนั่งขำไม่ทำอะไรใครมันจะไปมัวนั่งเล่าให้คนอื่นฟังว่ากูถามจริง สักแต่จะยืดเนื้อเรื่องแล้วก็แต่งอะไรมั่วๆเข้าไปเพิ่มแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งที่57นะครับที่ทีมอนิเมะเนี่ยแม่งมั่วเนื้อเรื่องเขียนอะไรขึ้นมาเองจนคนเข้าใจผิดหรือไม่สุดท้ายมันก็ไปขัดกับเนื้อเรื่องของมันเอง แล้วก็ มีอีกเยอะมากนะครับ บางอันอาจจะไม่เยอะแต่แม่งก็ไปขัดกันเองอย่างเช่นในภาควาโนคุนินะครับไอ้ทำนายดวงของฮอคินที่บอกว่าคนคนนึงจะมีโอกาสมีชีวิตรอดแค่ 1% พันนะแล้วสุดท้ายเฉลยว่าคือตัวมันเองนั่นแหละมันทำนายดวงตัวเองแต่ทีมอนิเมะแม่งไม่รอเฉลยครับ ดันรีบเล่าฟันธงไปก่อนเลยว่าเป็นใครและเสือกทายผิดด้วยโอ้และอีกเยอะเลยแต่นั้นมันก็แถได้อยู่นะครับ แต่เอาจริงถ้าอะไรที่ยังไม่ชัวร์ในทีมงานอนิเมะแม่งไม่ควรปล่อยไก่ไปก่อนเลยทำบ่อยมากนะครับ ซึ่งไอ้อย่างกรณีนี้ที่ทำให้คนดูอนิเมะเข้าใจผิดว่าบาโทโลเมโอเนี่ยมันรู้เรื่องลูฟี่กับแชงค์มาก่อนแล้วอันนี้ผมก็รู้สึกกำหมัดใช้ได้ก็ว่าทำไมคนถึงคาใจเรื่องบาโทโลเมโอกันเยอะจังว่าเอ้ยมึงไปเผาธงแชงค์ทำไมมึงก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอว่าแชงค์เป็นผู้มีพระคุณลูฟี่อ๋ออย่างนี้นี่เองแม่ ในอนิเมะนี่แม่งรู้ละเอียดราวกับบาโทโลเมโอมันไปย้อนดูอนิเมะตั้งแต่ตอนแรกมาจริงๆว่ะมัน break the fourth wall จริงๆแต่ก็นั่นแหละครับในเนื้อเรื่องจริงๆที่เจ้าของการ์ตูนเขาเขียนเองเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นนะครับและสำหรับวันนี้นะครับที่ผมทำคลิปสั้นมานี่เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆนะครับมันเป็นการเติม passion ในการทำคลิปวันพีชผมได้แบบเต็มมากนะครับทำให้ผมแบบลุกขึ้นมากลางดึกแล้วมานั่งทำคลิปนี้เลยทีเดียว เอาตรงๆคือตอนที่นั่งตั้งใจดูอนิเมะในตอนนั้นคือหน้าผมนี่แบบเดียวกับแชงที่อยู่ใน <laughs> วอลเปเปอร์ข้างหลังอันนี้เลยครับแถมพอดูแล้วเป็นความรู้สึกที่แบบมันอยู่ไม่ได้แล้วกูจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นกูทำงานตาไม่หลับแน่ขอบคุณคนดูนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่มีการถามมาแต่จริงๆถามแบบนั้นเนี่ยถามเกี่ยวกับอนิเมะตอนที่751เนี่ยนะครับซึ่ง ในการถามมันนั้นเป็นการให้ข้อมูลผมด้วยนี่อันนี้ดีมากนะครับเพราะว่าพวกอนิเมะนี่คือผมดูรอบเดียวแล้วผมไม่กลับไปดูซ้ำอีกเลยในชีวิตนี้อะไรแบบนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนอกจากว่าจะย้อนกลับไปเก็บรายละเอียดเวลาจะทำคลิปหรืออะไรนี้ส่วนมากจะย้อนในมังงะแต่ว่าบางทีเราย้อนไปดูว่าในอนิเมะเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงวะมันนำเสนอออกมายังไงอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นอันนี้นี่โอ้ขอบคุณมากนะฮะมันจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่พอย้อนกลับไปดูแล้วผมจะไม่ลืมมันอีกเลยตลอดชีวิตแน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณผู้ชมที่กดติดตามและก็คนที่กดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ระดับ 300% End Credit นะครับตามลายนามที่ขึ้นมาท้ายคลิปและก็ระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่กับใจดีจังเลยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันสุดท้ายนี้สวัสดีทุกคนครับผม